สวัสดีครับ วันนี้เราก็ติดตั้งตู้ แปดสิบสี่ สามสิบ สามสิบ นะครับ ที่คลินิก เอส บี นะครับ ที่คลินิกทำฟันนะครับ นี่นี่โลโก้สวยๆครับ ใช้วัสดุกรองซีวาบอลนะครับ มี หลอด ยู วี มีตัวเติมน้ำอัตโนมัติ เวลาน้ำแห้งก็เติมให้ เวลาไฟดับน้ำล้นไปทิ้งนะครับ แล้วน้ำกลับมาตัวนี้ก็จะเติมให้ปั๊มน้ำเราก็จะไม่เสียนะครับ ออกบาร์เต็มหน้าตู้นะครับ พัดลม หลอดไฟของ อโลฟัตครับ อันนี้จะเป็น ปั๊มลม ซี พี หกสิบ นะครับ อันนี้ตัว timer ตั้งเวลาควบคุมโซลีนอยด์น้ำอัตโนมัตินะครับ พอเดินท่อเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอย่างสวยนะครับ ห้องน้ำครับ อันนี้ก็เจาะ เดินท่อติดตั้งคอลีนเรียบร้อยนะครับ คอลีนอยด์